เมื่อผนังเกิดความชื้นหรือเปียกน้ำหลอด แอล อี ดี ก็จะสว่างขึ้นมาแบบนี้ครับ สวิตช์ที่เอาสายนิวทรัลหรือสายที่ไม่มีไฟมาเข้าสวิตช์ จะทำให้จ่ายค่าไฟแพงจริงหรือไม่ ผมก็จะทำการทดสอบให้ดูครับ สายสีฟ้าก็จะเป็นสายนิวทรัลหรือสายที่ไม่มีไฟ ส่วนสายสีน้ำตาลก็จะเป็นสายลายหรือสายที่มีไฟครับ เมื่อปิดสวิตช์ไว้ สายนิวทรัลต้นทางก็จะไม่มีไฟ ส่วนสายนิวทรัลปลายทางก็จะมีไฟ สาเหตุที่มีไฟก็เพราะว่าสายลายต่อตรงเข้าที่หลอด แอล อี ดี แล้วก็มาออกสายสีฟ้าก็คือสายที่ไม่มีไฟ แต่ตอนนี้สายนิวทรัลก็จะมีไฟ เพราะว่าเราปิดสวิตช์ไว้ทำให้มันไม่ครบวงจรกับสายนิวทรัลต้นทาง ก็จะมีไฟขึ้นมาที่สายนิวทรัลปลายทางนั่นเอง กลายเป็นอาการไฟมาสองเส้น เมื่อเราปิดสวิตช์ไว้ไฟก็จะมาที่หลอดไฟ เมื่อผนังปูนเกิดความชื้นหรือเปียกน้ำหลอด แอล อี ดี ก็จะติดขึ้นมาได้ หรือเกิดอาการติดลีลี เมื่อผนังเกิดความชื้นหรือเปียกน้ำหลอด แอล อี ดี ก็จะสว่างขึ้นมาแบบนี้ครับ ติดสว่างลีลีขึ้นมาแล้วครับ ติดสว่างลีลีขึ้นมาแล้วครับ เพื่อให้เด่นชัดผมจะปิดไฟ แล้วก็ ถอดหลอดออก ใส่หลอดเข้าไป มันจะติดลีลีแบบนี้ ปิดสวิตช์อยู่ไม่ได้ใช้งานแล้วแต่ไฟก็ยังติดอยู่ดังนั้นเราก็จะต้องจ่ายค่าไฟในส่วนนี้ด้วยครับทำให้เราจ่ายค่าไฟเพิ่มขึ้นครับ และยังทำให้หลอด แอล อี ดี มีอายุการใช้งานที่สั้นลง สาเหตุเกิดจากอะไร สาเหตุเกิดจากเพราะว่าผนังปูนจะมีโครงสร้างเชื่อมต่อลงไปที่ดินด้านใต้ ดินด้านใต้ก็จะเป็นสายนิวทรัลหรือสายดินนั่นเอง เพราะว่าการไฟฟ้าได้นำสายนิวทรัลลงดินที่เสาไฟเป็นระยะระยะ จึงทำให้ปูนหรืออะไรที่มีโครงสร้างต่อลงถึงดินก็คือสายนิวทรัลหรือสายดินนั่นเอง การต่อสวิตช์ที่ถูกต้องจะต้องต่อสายสีน้ำตาลสายลายหรือสายที่มีไฟเข้าที่สวิตช์แบบนี้ ที่ต้นทางของสวิตช์ก็จะมีไฟ ที่ปลายทางของสวิตช์ก็จะไม่มีไฟ เมื่อเราปิดสวิตช์แบบนี้ แต่เมื่อเราเปิดสวิตช์ ไฟก็ติด ไฟก็จะมาที่ปลายสวิตช์แบบนี้ ส่วนสายนิวทรัลก็จะไม่มีไฟนะครับ เมื่อเราปิดสวิตช์ สายลายปลายทางก็จะไม่มีไฟ สายนิวทรัลก็จะไม่มีไฟ ก็คือไม่มีไฟทั้งสองเส้น ถ้าเราต่อถูกต้องเมื่อเราปิดสวิตช์ผนังเกิดความชื้นหรือเปียกน้ำ ไฟก็จะไม่ติดครับ เพราะว่าไม่มีไฟมารอที่เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือหลอด แอล อี ดี เมื่อผนังเกิดความชื้นหรือเปียกน้ำ หลอด แอล อี ดี นี้ก็จะไม่ติดนั่นเอง